สำหรับในด้านของประชาชนผู้เข้าใช้บริการ เสียงส่วนมากก็ได้กล่าวว่าเป็นโครงการที่ดีช่วยเหลือประชาชนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษาดูแลรถจักรยานยนต์ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ชำรุด ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องหลอดไฟหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวรถรวมไปถึงยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถอีกด้วย และทำให้ผู้ใช้รถนั้นได้รู้ถึงจุดบกพร่องและปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวรถและสามารถนำไปแก้ไขต่อไปได้ ครับ
สวัสดีครับผมมลรักษ์อ่วมสร้อยนะครับ ในฐานะผู้ใช้บริการ ของโครงการในครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นโครงการที่ ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือเกี่ยวกับ การดูแลรถจักรยานยนต์นะครับที่ ของประชาชนในพื้นที่นะครับที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระบบ ของจักรยานยนต์ที่ใช้ในในชีวิตประจำวันนะครับ คือหลังจากที่มาดูโครงการแล้วได้มาสัมผัสมาแล้วนะครับ น้องๆที่ ให้บริการครับเป็นนักเรียนโรงเรียนเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ มีความรู้ความสามารถในการดูแล รถจักรยานยนต์นะครับตรวจเช็ค ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ตรวจอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับ นับว่าเป็นโครงการที่ ดีสำหรับ สำหรับ โครงการนี้นะครับ โครงการเฉลิม พระเกียรติในหลวงของเรานะครับรอสิบนะครับ ช่วยดูแลในเรื่องของจักรยานยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เนื่องจากว่าอุบัติเหตุ ในท้องถนนนะครับจักรยานยนต์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ช่วยลดอุบัติเหตุ อุปกรณ์ในการ safety ของรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ประหยัด ในเรื่องของงบประมาณที่จะมา มาถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรครับเป็นเป็นโครงการที่ฟรีนะครับ แล้วก็ ประชาชนได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราคณะอาจารย์แล้วก็น้องๆนักเรียนที่มาให้บริการในครั้งนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณนะครับ